ใหญ่ทั้งพุ่นออกไปแล้วจากท่าเรือสองพูนเรือสำราญอีกลำหนึ่งไปแล้ว ลำนี้มาแทนสลาบานนี่พี่น้อง นี่กำลังเทียบท่า อย่างใหญ่โตมโหฬาร ต้องใส่ขาน้อยสิขึ้นลำนี่ละเบิ่งส่ง <laughs> ว่าสิว่าไปน้ำข้าเจ้าได้พี่น้องโอ้ย เจ้าสาวว่าไปบ่ได้ได้บ่ได้บ่ได้ว่าซั่นพี่ต้อมต้องไปว่าซั่นต้องขึ้นให้ได้ติด ติดนะเอิก ติดน้ำเบอร์ขึ้นเรือท่องเที่ยวเบิ่งการแต่งตัวนี่พี่น้องที่แรกผมว่าเฮ็ดงานแล้วสิไปแล่นออกกำลังกายว่าซั่น <laughs> แต่อยากหัวเจ้าของ เอาขึ้นก็ขึ้นว่าซั่นพะนะ เสื้อกีฬาล่ะใส่แล้วมันบ่ฮ้อนพี่น้องที่ผมใส่ประจำเพราะหยังช่วงนี้แดดมันฮ้อนใส่เสื้อทั่วไปมันฮ้อน ใส่เสื้อกีฬานี่บ่ฮ้อนพี่น้อง หวังว่าเฮ็ดงานเฮ็ดการแล้วไปแล่นออกกำลังกายต่อเลยมันง่ายพี่น้องพะนะประมาณนั้นเปลี่ยนแต่กางเกง <laughs> บรรยากาศทั่วไปไอคอนสยามพี่น้องเอ้ยคนหลายชาวต่างชาติก็หลาย แตกสวดสวดอยู่สาวฝรั่งสาวฝรั่ง นี่แน่นอนพี่น้องกำลังเทียบท่าอยู่ นี่ มาแล้วมาแล้ว อาจวด พร้อมแล้วพี่น้องตอนนี้กำลังขึ้นเรือจะไปเรือมาจอดท่าแล้ว คนหลายครับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดี ตกค่ำยามมื้อคืน พูนอีเกิง ทยอยทยอยกันขึ้นพี่น้อง เรือลำบางใหญ่ครับพี่น้องเนาะ เรียงคิวกันเข้ามาเรื่อยๆครับเรือหลายครับมีแต่คัน งามๆมีแต่ลำงามๆบางลำนี่ก็มีดนตรีสดๆบางลำนี่ก็มีดนตรี เขาเอิ้นหยังก็คลาสสิกคลาสสิกประมาณนั้นเลยทีเดียว ยืนทากัน เรียงตามคิวพี่น้อง คิวที่ผมสิขึ้นนี่อยู่ประมาณทุ่มครึ่งทุ่มครึ่งครับ